สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร ตอนนี้กำลังจะเตรียมกินข้าวติมปลาเพื่อจะขึ้นไลฟ์สดนะคะ เป็นผ้าของชาวบ้านทุกถูกงามงามนะคะ เรียนเชิญ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาดูเข้ามาแคปเข้ามาช็อปนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณแม่นะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้น้องแต๋วกำลังแกงเห็ดนะคะเก็บเห็ดเห็ดเก็บมาเองนะคะ น้องแต๋วเห็ดเก็บมาเองเหรอ
จ้า
เห็ดเก็บมาเองเขาเรียกว่าเห็ดอะไร
เห็ดกอค่ะแดง
เห็ดก่อมาดูมาดู เห็ดก่อนะคะ เห็ดก่อนะคะ แล้วใส่อะไรบ้างใส่ใบมะขามน้อย
ค่ะใบมะขามน้อย
ส้มก็คือธรรมชาตินะคะ ยอดมะขามอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดนะคะ แล้วยังไงเรากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะขึ้นไลฟ์สดนะคะ ก็จะมีชาวบ้านมารอกันแล้วนะคะสำหรับตัวคุณแม่เองก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ว่าจะกินแล้วน้องแต๋วบอกแกงเห็ดรอกินแกงเห็ดนะคะ ก็เลยรอกินแกงเห็ดนะคะ กินแกงเห็ดเสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นไลฟ์สดทันทีนะคะ เดี๋ยวยังไงต้องฝากให้ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จก็จะขึ้นไลฟ์สดมีผ้าชาวบ้านมาทุกกลุ่มเลยเหรอ มาทุกท่านเลยใช่ไหม
มาทุกท่านค่ะ
มาทุกท่านขายถูกนะวันนี้ขายถูกนะคะ ขายไม่แพงนะคะ ขายเอาเงินกลับบ้านขายไม่แพงค่ะ กินข้าวเสร็จอิ่มน้ำสำราญแล้วเราก็จะขึ้น เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นหน้าตาคุณแม่สดใสนะคะ ไม่อยากเห็นหน้าตาคุณแม่ แบบเศร้าหมอง อันนั้นคือน้ำปลาร้าต้มแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำปลาร้าต้มแล้วไม่ต้องหนักปลาแดกนะลูก ออกมาแล้วทัพพีหนึ่ง คุณแม่น่ะ สวยๆอย่างนี้ไม่ค่อยหนักปลาแดกเท่าไหร่ได้ <laughs>
มันจะได้นัว
ใส่ปลาร้าเลยจะเพิ่งชิมดูก่อน ชิมดูก่อนลูก จากนั้นมันสิเค็มโพดนะ
มันก็ได้ รสต้ม
ใส่เลย ใส่เบิดอะไรยามัน ใส่เบิดโหลด
ผักตู่ก็มีนะคะ
ในนี้อีกตอน อีก ตัวนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ยอดมะขามอ่อนนะคะ ยอดมะขามอ่อน มี
ตามด้วยผงนัวค่ะ
ซันเดย์ก็นั่งรอกินนะคะ ซันเดย์ก็นั่งรอกินนะคะ ซันเดย์ก็นั่งรอกิน
ใส่เยอะไหมคะผงนัว
ซันเดย์ก็นั่งรอที่จะไลฟ์สดนะคะ รอที่จะไลฟ์สด สุกแล้วแกงแล้ว แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ด แกงเห็ดป่า กินแบบลูกทุ่ง เป็นยังไงแซ่บไป คุณแม่ซิมบ่ แซ่บแล้ว อร่อยแล้วนะคะ อร่อยแล้ว พอได้แล้วนะคะ เราก็จะไปกินกันนะคะ ไปตักใส่ถ้วยไปแกะข้าวกินกัน กินแล้วจะได้ไลฟ์สดเนาะ จะได้ไลฟ์สดค่ะ จะได้ไลฟ์สดค่ะ เอาถ้วยมาเลยนะคะ และแล้วแกงเห็ดก็เรียบร้อยนะคะ ออกมาอิ่มหนำสำราญ ออกมาอร่อยเลยนะคะ ออกมาเปรี้ยวๆใบมะขามอ่อนนิดนึงนะคะ ปกติเราจะมีผักสไลด์ใส่น้ำค่ะ เฮาก็ไปเก็บยอดผักปังทิ่มแปะลงน้ำเนี่ย มันเข้ากันอยู่บ่ยอดผักปังบ่เคยเนาะ
หนูไม่ค่อยใส่
จ้ะ โอเคไม่เคยใส่ เอาถ้วยใหญ่ๆมาตักลูก ข้าวเหนียวมีแล้วใช่ไหม ข้าวเหนียวมีแล้วใช่ไหม
ข้าวเหนียวยังค่ะ
มีแล้วแม่มี
วันนี้ลืมติดข้าววันนี้
เอาพี่แอนเสร็จหรือยัง พี่แอนมาขายของหรือเปล่า
ยังค่ะ
ไม่ไม่พี่พี่แอนกางเต็นท์ไหม
ค่ะ
โอ้เราก็ไปซื้อเอา มีหลายอย่างอยู่ไหมเอาตักหมดเลย โอ้โห น่ากินมากนะคะ แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดร้อนๆนะคะ แกงเห็ดร้อนๆจากฝีมือคุณแต๋วนะคะ คิดถึงลูกดาจังเลย เรียกพี่ลูกดามากินแกงเห็ดด้วยกันหน่อย แต๋วเรียก
พี่ดา กินแกงเห็ดเด้อ
กินแกงเห็ดด้วยกัน คิดถึงลูกดานะคะ มากินแกงเห็ดด้วยกัน ตักไปบนรถน้ำมันเอาไปสลุดสลุด ไป ไป เราไปกัน อืมอืมที่นั่งกินข้าวเรานะคะ มีอะไรบ้าง มีแกงเห็ด มีคุณแม่มี คุณแม่มีอะไรบ้าง มีแกงหวาย เอาถ้วยมาลูก มีแกงเห็ด มีแกงหวายค่ะ เอาถ้วยมาสองใบ มีแกงหวาย มีแกงปลา มีแกงหวาย มีแกงปลา นะคะ มีแกงหวาย มีแกงปลานะคะ มีแกงหวาย แกงปลา กินข้าวเสร็จเราก็จะขึ้นไลฟ์สดเลยนะคะ กินข้าวเสร็จเราก็จะขึ้นไลฟ์สดเลยนะคะ เทดูสิแกงปลาน่าอร่อยไหม แกงปลาไข่นี่แหละ ฝนตกปลาเยอะ เมื่อเช้าไปตลาด ซื้อมาจากตลาด ฝนตกปลาเยอะ อืม แกงไข่ปลา อืม น่ากินมากเลย อันนั้นก็แกงหวาย ไข่แกงหวาย ต้องไปซื้อข้าวเหนียวเพิ่มแล้ว ซ้ำไม่เป็นไร เนี่ยเอาผ้านี้เช็ดหน่อยแล้ว เช็ดเลยไม่เป็นไร เช็ดเช็ดเช็ด ค่ะ แล้วคุณแม่ทานข้าวเสร็จ คุณแม่ก็จะขึ้นไลฟ์สดเลยนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันกลัวชาวบ้านกลับบ้านค่ำนะคะกลัวชาวบ้านกลับบ้านค่ำคลิปนี้นะคะ คุณแม่ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วจะขึ้นไลฟ์สด กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญของคุณแม่นะคะ ขอให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ